การทำให้คนอื่นเจ็บอ่ะมันมีความสุขมากนักเหรอวะ การทำให้คนอื่นเจ็บอ่ะมันมีความสุขมากนักเหรอวะ
ถ้าทนฟังไม่ได้นะ ก็กลับไปอยู่ที่เก่า เพราะว่าถ้าเรื่องแค่นี้ยังรับไม่ได้ นายก็ไม่สมควรจะอยู่ที่นี่ อ๋อ แต่นายกำลังจะได้ไปทำงานกับบริษัทระดับโลกแล้วนี่ ไม่ดีใจเหรอ
ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะ ผมจะอยู่ที่นี่ ผมอยากทำ True Angel ต่อ เพราะผมอยากทำให้มันสมบูรณ์ที่สุด
นายยอมรับสักทีเถอะ ต่อให้ไม่มีเรื่องกู๊ดโกเนี่ยมันก็ไปไม่รอดหรอก จะเก็บของที่ทำกำไรไม่ได้ไว้ทำไม
เพราะคุณย่าต้องการใช้มันไง ย่าเป็นโรคพาร์กินสัน แล้วย่าไม่อยากบอกคุณเพราะเขาไม่อยากให้คุณเป็นห่วงไง